เรื่องหลอนขนหัวลุก เงาใต้ถุนเรือน เสียงกบเขียดร้องระงมแข่งกับเสียงจิ้งหรีดในยามค่ำ ลมพัดกลิ่นดินเปียกหลังฝนพรำเข้ามาปะทะจมูก เสียงไม้ไผ่กระทบกันเบาๆดังก้องในความมืด ท่ามกลางเรือนโบราณกลางทุ่งข้าวเขียว ยามนั้นมีเพียงแสงตะเกียงน้ำมันที่ส่องแสงริบหรี่ในห้องกลาง อ้ายเปียง เอ็งได้ยินเสียงไหม เสียงแม่หญิงคำเอ่ยแผ่วข้างหู สามีของนางนั่งพับเพียบอยู่ริมเสื่อ มองออกนอกชานที่มืดสนิท เสียงอะไร เขาถามเสียงเรียบ เสียงเหมือนคนเดินอยู่ใต้ถุน เปียงหัวเราะหยัน เรือนข้าไม่มีใครนอกจากเรา ผีที่ไหนจะมาเดิน แต่ยังไม่ทันขาดคำ เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากใต้พื้นไม้ กึก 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 เป็นจังหวะช้าๆ หนักแน่น ราวกับมีใครกำลังเดินวนอยู่ข้างล่างจริงๆ คำเงียบไปทันที มือเย็นเฉียบจนเปียงรู้สึกได้ ข้า ข้าเห็นเงาคนใต้พื้นเมื่อกี้ นางพูดเสียงสั่น มันยืนอยู่ตรงเสาเรือน เปียงยกตะเกียงขึ้นส่องผ่านช่องไม้ ไม่มีอะไร นอกจากความมืดและเสียงลม รุ่งเช้า เปียงลงไปดูใต้ถุน พบเพียงรอยเท้าเปียกใหม่ๆบนดิน แต่ที่น่าประหลาด รอยเท้านั้นหันกลับด้าน ปลายเท้าชี้เข้าหาเจ้าของ คืนนั้น คำฝันเห็นหญิงสาวในชุดสบายสีเทา ยืนอยู่ปลายเรือน เธอหันหน้ามา ดวงตาขาวโพลน และยิ้มจนปากฉีกถึงหู พูดเพียงคำเดียวว่า ฉันเจ็บ ยังเจ็บอยู่ คำสะดุ้งตื่นทั้งตัว เหงื่อซึมเต็มหลัง เมื่อเล่าให้เปียงฟัง เขาโกรธ เอ็งจะเผลอไปถึงไหน ผีอะไรกัน ไม่มีจริงหรอก แต่หลังจากนั้นทุกคืน พอเปียงนั่งกินข้าวเย็น จะได้ยินเสียง จ๊อก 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 จากใต้ถุน เหมือนมีใครซดน้ำซุปอยู่เบื้องล่าง หลายวันต่อมา ยายอ่อนหญิงแก่บ้านข้างมาเยี่ยม เห็นคำซีดเซียวก็ถาม แม่คำ เอ็งนอนหลับมั่งบอ คำเล่าทุกอย่างให้ฟัง ยายอ่อนฟังเงียบ ก่อนพูดช้าๆ เรือนนี้แต่เดิมมันเป็นเรือนของแม่เผื่อน หญิงรับใช้ในวังเก่า เธอรักขุนราม เจ้านายหนุ่ม แต่ขุนรามแต่งเมียใหม่เข้าเรือน เผื่อนเสียใจหนัก เลยผูกคอตายใต้ถุนนี้เอง คำหน้าซีด แล้วศพเธอ ไม่มีใครเผา เขากลัวของแรง เลยขุดหลุมฝังไว้ตรงเสาเอกนั่นแหละลูกเอ้ย เปียงที่แอบฟังอยู่หัวเราะ เรื่องเล่าคนแก่ พูดให้กลัวเล่นไปงั้นแหละ ยายอ่อนหันมาช้าๆ แต่เอ็งรู้บ่อ้ายเปียง คืนก่อนข้าฝันเห็นแม่เผื่อนเดินมาทัก บอกว่า ของของข้าอยู่ใต้ถุนเรือนเอง คืนนั้นฝนตกหนัก เสียงลมหวีดหวิว เปียงไม่นอนหลับ เขาคิดถึงคำพูดยายอ่อนแล้วขำในใจ แต่ความอยากรู้อยากเห็นทำให้เขาหยิบตะเกียง เดินลงใต้ถุน น้ำขังอยู่รอบเสาเอก เขาเห็นดินบริเวณนั้นนูนขึ้นผิดปกติ จึงหยิบจอบเล็กมาขุด ขุดไปได้ไม่กี่ที กลิ่นเหม็นสาบคลุ้งขึ้นทันที เขาเห็นห่อผ้าขาวผูกเชือกปอแน่น เมื่อแกะออก มีเพียงกะโหลกหญิงสาวที่ยังมีผมดำติดอยู่ ทันใดนั้น เสียงลมหายใจเย็นเยือกดังขึ้นข้างหู คืน ของข้า ตะเกียงดับพรึบ เปียงหันขวับ เห็นหญิงชุดสบายสีเทายืนห่างไม่ถึงสองศอก ดวงตาขาวโพลน ปากยิ้มกว้าง เธอค่อยๆเอื้อมมือมาลูบหน้าของเขา เขากรีดร้องสุดเสียง รุ่งเช้า คำตื่นมาไม่เห็นสามี นางลงไปใต้ถุน เห็นเพียงรอยเท้าคนลากยาวไปถึงเสาเอก และคราบเลือดเล็กๆปิดอยู่บนพื้นไม้ มีเพียงเสียงลมพัดกลิ่นดอกจำปีหอมอบอวลมาแต่ไกล กลิ่นเดียวกันในฝันคืนนั้น คำนั่งเงียบ น้ำตาไหลไม่หยุด นางหันมองเสาเอก เงาดำข้างเสาเหมือนคนยืนก้มหน้าอยู่ มือนั้นยาวผิดธรรมชาติลากลงถึงพื้น ยายอ่อนมาที่เรือนตอนบ่าย พอรู้เรื่องก็หน้าถอดสี เองต้องเอาน้ำมนต์มาพรมรอบเรือนเร็วๆ ก่อนค่ำมันจะกลับมาเอาให้ครบ ครบ คำถามเสียงสั่น แม่เผื่อนมันตายทั้งรักทั้งแค้น ใครได้เรือนไปก็ต้องเสียคู่ มันหึงแรงนัก เรือนนี้ไม่มีผัวเมียคู่ใดอยู่รอดเกินสามเดือนเลยคำเตรียมน้ำมนต์ตามที่ยายอ่อนบอก พอถึงค่ำเธอนั่งกลางห้อง ถือพวงมาลัยจำปี สวดมนต์เบาๆ แต่แล้ว ลมเย็นจัดพัดเข้ามา ไฟตะเกียงดับพรึบ เสียงฝีเท้าเดินช้าๆดังขึ้นจากใต้ถุนอีกครั้ง กึก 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 ประตูห้องเปิดออกเอง หญิงชุดสบายสีเทาเดินเข้ามาเงียบๆ ใบหน้าเรียบไร้สี ดวงตาขาวโพลน เธอยิ้ม ฉันได้ของฉันคืนแล้ว เหลือแต่อย่างเดียว เสียงนั้นเบาเหมือนลมหายใจ เธอชี้นิ้วมาที่คำ แล้วเงาดำจากพื้น ก็แผ่ขึ้นมาคลุมร่างหญิงสาวไว้ทั้งหมดทั้งตัว รุ่งเช้า ยายอ่อนเดินมาหา แต่ไม่เห็นใครอยู่ในบ้าน มีเพียงรอยเท้าผู้หญิงกับผู้ชายลากยาวเข้าไปใต้ถุน แล้วหายตรงเสาเอก กลิ่นจำปียังลอยอบอวลอยู่ในอากาศ พอตะวันคล้อยบ่าย คนในหมู่บ้านที่ผ่านเรือนนี้ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ในตอนค่ำพวกเขาเห็นชายหญิงสองคนแต่งชุดโบราณนั่น เคียงกันใต้ถุนเรือน ยิ้มให้ใครบางคนในความมืด และทุกค่ำคืน ฝีเท้า กึก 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 ก็ยังดังอยู่ที่เดิม ไม่เคยหายไปเลย